ดูปลายปลายไลฟ์ตอนเช้าของไอ้ไหลแล้วประกาศสู้ต่อในรูปแบบของผม ผมก็ยังสู้ต่อไป แปลว่ามันไม่จบ ดิฉันคาดว่าวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมที่จะถึงเนี่ย ต้องมีใครบางคนได้ไปร้องจิงกะเบลในคุกอย่างแน่นอนค่ะ ดิฉันค่อนข้างจะมั่นใจ
พลางนะไม่ได้มาเฮฮาปาจิงโกะอะไรเท่าไหร่หรอก <coughs> เพราะมันมีประเด็น มันมีประเด็นที่จะต้องตอบตั้งแต่เมื่อวานนี่แหละเรื่องไปกินข้าวไม่ได้ไปกินนะครับ ไม่ได้ไปกินข้าว ไม่ได้มีการจูบปาก ผมบอกเลยไม่มีอาหารเม็ดแน่นอน เราก็มีแต่จะสู้ต่อไป
ดิฉันคิดว่าสิ่งที่นายนรินทร์ลาโพพูดครั้งนี้น่าจะกลายเป็นจริง เป็นครั้งแรกในชีวิตในสิ่งที่เขาพูดแล้วมันเป็นจริงก็คือว่าเราก็มีแต่จะสู้ต่อไป เขาเองเมื่อวานนี้เป็นคนพูดว่ามันจบแล้ว เรื่องราวที่ศาลมันจบแล้ว ไอ้ที่คนมาพูดเรื่องหกหมื่นหกหมื่นนั้นไม่เป็นความจริง เขาอยู่ในศาลเขารู้มันจบแล้ว ไม่ต่างอะไรกับสวนยางน้อยนะคะที่ออกมาบอกว่ามันจบแล้ว มันจบแล้ว มันจบแล้วนะคะ เมื่อวานเขาออกมาบอกว่ามันจบแล้ว เช้านี้ออกมานั่งพูด จบนู้นจบนี้ แต่พอถึงวรรคนี้ อาหารเม็ดไม่มีแน่นอน คนที่บอกว่าไปกินข้าว คนที่เอาไปทำคอนเทนต์เรื่องไปกินข้าวคือไอ้เคนะ ฝั่งสาวิตรีไม่ได้มีใครพูดอะไรพวกนี้เลยนะ เป็นพวกฝั่งที่คุณเคยอยู่ด้วยกัน เคยสนับสนุนกัน เคยรักใคร่กันดี ทำคอนเทนต์ว่าทั้งฝ่ายสาวิตรีเขาไปกินข้าวเขาเอาภาพลง แล้วไม่ได้มีภาพไอ้ไหลเลย แต่ไอ้แค่เอาไปเขียนว่ากินอาหารเม็ด เอาไปเขียนให้คนเข้าใจว่าไปกินข้าวด้วยกัน ต่างคนเขาต่างฉลองว่าคดีมันจบแล้ว แต่ไอ้ไหลมาพูดว่าเราก็มีแต่ไม่มีอาหารเม็ดแน่นอนไม่ได้ไปกินข้าวด้วยกัน เราก็มีแต่จะสู้ต่อไป ถ้ามึงเป็นคนพูดย้ำคิดย้ำทำว่ามันจบแล้ว มึงจะไปสู้อะไรกับใคร เดี๋ยวมึงได้สู้แน่ เพราะว่ามันยังไม่จบ มันจะจบวันที่ ยี่สิบห้า แต่ตั้งแต่วันเนี้ยนะถึง ยี่สิบห้า อะไรที่มึงพูดจะถูกบันทึกไว้ อะไรที่มึงพูดจะถูกบันทึกไว้ เพราะฉะนั้นไอ้คำพูดที่ว่ามันจบแล้ว แต่เราจะสู้ต่อไป มึงจะไปสู้กับใคร คงจะได้สู้ต่อถ้าวันที่ ยี่สิบห้า มึงไม่รักษาคำพูด ยังแซะยังอวดกับ เอฟ ซี ว่าเราจะสู้ต่อไป เราจะอย่างงู้นอย่างนี้ เดี๋ยวฝั่งโจทก์เขาก็จะบอกว่าเขาไม่เอาแล้วดีลนี้เพราะว่าพอคิดว่าจบปุ๊บก็มาเริ่มด่าเขาต่อของเก่าถอดทิ้งไม่นับมานั่งด่าเขาใหม่มาแซะเขาใหม่ เดี๋ยววันที่ยี่สิบห้ามึงได้สู้ต่อแน่แล้วมึงก็รู้ว่า คดีนี้ถ้าสู้ต่ออะไรจะเกิดขึ้นบั้นปลายคืออะไรถ้าไม่รู้จักหุบปากสงบปากวันที่ยี่สิบห้าไม่จบ
เรามีแนวทางในการต่อสู้ของเราครับ เราก็สู้ของไปผมก็อยู่ของผมนี่แหละผมก็ไปตาม แนวทางของผมไปนี่แหละ ถามว่าจะไปคืนดีกันหรือไม่ ผมไม่ไม่มีทางอยู่แล้วแหละ
ยิ่งมาถึงตรงนี้เรามีแนวทางในการสู้ต่อไปในวิถีของผมไม่ไปคืนดีหรอกไม่ นั่นก็คือผมจะยังแซะสาวิตรียังจะด่าสาวิตรียังจะใส่ร้ายป้ายสีสาวิตรีต่อไป แต่เป็นแนวทางอื่นที่ไม่เอ่ยถึงสาวิตรี ไม่เอ่ยชื่อสาวิตรีแต่ให้คนคิดเอาเองนะคะ ถ้าคนฟังแล้วคิดได้ว่านี่คือการด่าสาวิตรีศาลฟังศาลก็จะคิดได้เช่นกันค่ะ
มันเป็นอย่างนั้นก็สู้ไป ตามนั้น <coughs> ผมถึงบอกแล้วว่า เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเนี่ยครับ เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเนี่ยก็ก็ว่ากันไป เราก็ <coughs> เราก็สู้ในส่วนของเรา มันต้องรู้ถอย มันต้องมีลุกมีถอยบ้าง ไม่ใช่ว่าดันทุรังนะครับไม่ใช่ว่าดันทุรัง บางครั้งบางทีเราต้องถอย บางครั้งบางทีเราก็ต้องสู้ ทุกสิ่งทุกอย่างมันมี มันมีประโยชน์ของมัน มันมีผลประโยชน์ของมันอยู่ นะครับ ตรงนั้น เราถึง เราถึงมองว่าเออมันเกิดประโยชน์กับเรา มันเกิดประโยชน์กับเรา มันมีประโยชน์มากกว่าเสีย แล้วเราก็รู้ว่า ต่อไปมันจะเป็นยังไง
คลิปนี้ถ้าศาลได้ฟังศาลจะเข้าใจว่าการไกล่เกลี่ย ออมชอมกันระหว่างพี่กับน้องนั้นคนเป็นน้อง ไม่ได้สำนึกเลย แต่เห็นผลประโยชน์ว่าตัวเอง ยังไงถ้าสู้ยังไงก็ต้องจ่ายเพราะแพ้แน่ จ่ายแล้วยังคุกด้วย สู้รับจ่ายแต่ไม่คุกไม่ดีกว่าเหรอนี่คือประโยชน์ที่เขาได้แต่เขาไม่ได้สำนึกเลยว่าสิ่งที่เขาทำไปนั้นมันผิดการที่เขาด่าพี่สาวประจานพี่สาวเหล่านั้นมันผิดเขาไม่ได้สำนึกเลย คลิปนี้ถ้าวันที่ยี่สิบห้าได้ขึ้นแถลงต่อศาลว่าอย่างนี้อย่างนี้จะขอล้มดีลเพราะดูแล้วเขาไม่ได้มี เจตนาที่ดีเลยที่ต้องยอมทำทุกอย่างเพียงเพื่อ ล้างไพ่กระดานนี้ล้างกระดานตรงนี้ไปแล้วก็จะด่าใหม่
อันนี้ในส่วนนี้ แล้วก็อันนี้ก็ต้องบอกตรงๆนะครับ ไม่มีวันที่จะกลับมาคืนดีกันได้หรอก มันจบแล้ว ต่างคนต่างโตแล้ว อายุอานามสามสิบสี่สิบปีแล้ว ผมก็สี่สิบปีแล้ว ผมไม่ใช่เด็ก ผมก็อยู่ในโลกของผม ผมก็อยู่ในส่วนของผม ไม่จำเป็นต้องไปพึ่งพาอาศัยกัน ไม่จำเป็นต้องไปนับญาติ ไม่จำเป็น นั่นแหละครับ
คู่กรณีของคุณสาวิตรีเขาก็อยู่ได้โดยไม่ต้องมีญาติหรือครอบครัวของคุณที่คุณอ้างมานะคะ เมื่อวานในศาลคุณกล้าวแกร่งสภาพนี้หรือเปล่าอยากรู้จัง มันจบแล้วผมโตแล้วผมไม่จำเป็นต้องนับญาติไม่เป็นไรค่ะไม่นับสิยิ่งดีนะแต่การที่ออกมาพูดให้คิดว่าผมเอาแต่ประโยชน์เรื่องเมื่อวานนั้นผมเอาแต่ประโยชน์แต่ผมไม่ได้สำนึกเลยว่าในสิ่งที่ผมทำเนี่ยมันสารเลวมากระวังนะคะคลิปนี้วันที่สิบห้าไปถึงศาลคุณรู้ดีว่าดีนวันที่ยี่สิบห้าต้องทำอะไรก่อนเข้าไปในศาลถ้าเขาไม่มาให้คุณทำมันไม่จบค่ะ
ส่วน ส่วนเรื่องที่มันจะเป็นประเด็น ส่วนเรื่องที่มันจะเป็นประเด็นอยู่ ส่วนเรื่องที่มันจะเป็นมีประเด็นอยู่ ผมว่าจริงๆแล้วเนี่ย มี มีอยู่อย่างหนึ่งนะ มีอยู่อย่างหนึ่งที่ไม่มีใครไปเล่นเลย หรือผม ผมคิดไปเองหรือเปล่าผมไม่รู้ ไม่มีใครไปตรวจสอบภาษีของใครบางคน ไม่มีใครไปตรวจสอบภาษีของใครบางคน คนบางคน คนบางคนมีเงินเข้าทีละแสนสองแสน คนบางคนมีเงินเข้าบัญชีทีละแสนสองแสน แต่ก็มาอ้างว่าไม่มีเงินสร้างบ้าน อันนี้ผมไม่รู้ว่าใครนะ มีเงินเข้าบัญชีทีละแสนสองแสนนี่ แต่มาอ้างกับ เอฟ ซี ว่าไม่มีเงิน ผมก็งงอยู่นะ
อย่างนี้ควรจะเรียกว่าแกว่งปากหาคุกไหมคะเขาไม่ได้ยุ่งอะไรกับคุณแล้วคุณยังไปพูดถึงเขามันประเด็นที่มีอยู่คนบางคนไม่มีใครไปตรวจสอบภาษีเลยเขาไม่ได้พูดอะไรถึงคุณเลยคุณก็ไม่เคยโดนตรวจสอบภาษีไม่ใช่หรืออยากโดนไหมอยากโดนไหมเดี๋ยวอาจจะทนายสมเกียรติเจ้าขา ร้องเรียนตรวจสอบภาษีไอ้คนนี้ให้หน่อยนะคะ มีเงินทำบุญวัด มีเงินฝากไปนู่นนี่ ได้ไปทำบุญวัดจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ ไปทำบุญเท่าไหร่ เงินเข้าเท่าไหร่ ทำบุญวัดเท่าไหร่ จริงๆแล้วมีเงินเข้าขนาดไหน มีอะไรยังไง เคยได้จ่ายภาษีอะไรไหม ไปศาลอุบลยังไปหลอกศาลว่าเป็นชาวไร่ชาวนาไม่มีเงิน ทั้งๆที่ก่อนไปอวดว่าเป็นยูทูบเบอร์เนี่ยได้สองสามเดือนได้ล้านนะคะ เพราะฉะนั้นทนายสมเกียรติลองตรวจร้องตรวจภาษีคนนี้ดูหน่อยไหมนะ ลองตรวจภาษีคนนี้ดูหน่อยไหม เขาไม่ได้ยุ่งเกี่ยวอะไร คนบางคนใครก็ไม่รู้นะ นี่คือความทุเรศเห็นไหมคะ ใครก็ไม่รู้นะ ถ้ามึงไม่รู้ว่าคนคนนั้นเป็นใคร มึงไปรู้ได้ยังไงว่าเงินเข้าบัญชีเขาเป็นแสน และเขาไปบอกว่าเขาไม่มีเงินสร้างบ้าน ไปเสือกอะไรกับเขาด้วย เขาไม่ได้ทำตัวเป็นแมงดาแมงกระจัวเหมือนมึงที่ไถเงินผู้หญิงมาสร้างบ้าน แล้วก็เอาผู้หญิงมาประจานอีก มีเซ็กมีอะไรกับผู้หญิงมึงก็ถ่ายคลิปเอาไว้ เขาจะได้หุบปากไม่งั้นนะกูแฉ สันดานมึงเป็นแบบนี้ ปากมึงเนี่ยหาคุกจริงๆ เดี๋ยวจะมีคนไปร้องสรรพากรแน่นอน กูว่านะ พูดมาสักขนาดนี้แล้ว เดี๋ยวทนายสมเกียรติเล่นมึงแน่ เดี๋ยวมึงโดน อยู่ดีไม่ว่าดีมันจบแล้วเขาไม่ได้ยุ่งกันแล้ว เห็นไหมคะพอคดีเก่าจบปุ๊บไอเวรนี่เริ่มคดีใหม่ คิดว่าเดี๋ยวถ้าเขาไปถอนกูก็ไม่มีประวัติอะไรแล้วแล้วกูด่าเขาได้ใหม่ กูไปใส่ร้ายเขาได้ใหม่ คนบางคนใครก็ไม่รู้นะแต่ดิฉันคิดว่าเอาไปให้ศาลฟังไม่ต้องชี้แนะอะไรศาลรู้ว่าคนบางคนที่ไอ้ไหลพูดถึงคือใคร เพราะทั้งไลฟ์นี้มีการพูดถึงคู่กรณี คู่กรณี คู่กรณีคือใคร ตอนนี้มีคู่กรณีที่เป็นคดีความกันทุกคนก็รู้อยู่ก็คือสาวิตรี มีวิธีทางต่อสู้โดยการคนบางคนใครก็ไม่รู้นะ อย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้น เดี๋ยวมึงโดนอีก
เข้าใจ อืม ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน อันนี้ผมไม่ได้หมายถึงใครนะ อันนี้ผมไม่ได้หมายถึงใคร อืม งงเหมือนกันคืออะไร แล้วมีคนโอนประจำ มีคนโอนเงินประจำ แต่เขาก็อ้างว่าไม่มีเงิน ผมงงมากเลย ที่มาที่ไปของเงินทีละแสนสองแสนไม่รู้ว่ามาจากไหน วันเกิดที่ผ่านมาก็ได้สองแสน วันเกิดที่ผ่านมาเนี่ยเขาได้เงินโอนเข้าบัญชีสองแสนบาท เงินมาจากไหนวะ
คุณเห็นไหมคะ คนบางคนใครก็ไม่รู้นะ ผมไม่ได้หมายถึงใครนะ ไม่ได้หมายถึงใคร แล้วพูดอะไรเนี่ย พร่ำอะไร รู้ด้วยว่าวันเกิดเขามีเงินเข้าสองแสน แต่ผมไม่รู้ว่าใคร ไปรู้วันเกิด ใครก็ไม่รู้ มีเงินเข้าสองแสน บัญชีใครก็ไม่รู้ คุณคิดว่าพูดอย่างนี้แล้วรอดเหรอคะ คุณคิดว่ารอดเหรอคะ คุณมีประเด็นกับเขาอยู่ แล้วคุณเพิ่งพูดว่าคุณไม่จบหรอก เดี๋ยวคุณจะต่อสู้ไปแนวทางของคุณ คุณรู้ว่าคุณต้องพูดยังไง คุณเคยด่าเข้ามา คุณออกชื่อเข้ามา ตอนนี้คุณก็เลยจะใส่ร้ายใส่ความให้คนมองว่าคนคนนี้มีเงินเข้าเยอะเงินจากไหนก็ไม่รู้ แล้วหลอก เอฟ ซี ว่าไม่มีเงิน เอฟ ซี ก็โอนเงินให้ เขาทำค้าทำขาย เขาจะมีเงินเข้าจะมีเงินออก หนักหัวกระบาลคุณตรงไหนคะ ถามหน่อย จะต้องเอาออกมาพูดให้ใครก็ไม่รู้นะ เอามาพูดให้ตัวเองติดคุกพูดทำไม
แล้วเขามาบอกว่าเขาไม่มีเงิน หรือมันเงินอะไร ที่มาที่ไปของเงินผมยังไม่รู้เลยนะ อืม มันมา มันมาได้ยังไง อันนี้ผมฝันนะ ผมเล่าความฝันให้ฟังนะ อืม ผมเล่าความฝันให้ฟังนะ แล้วก็มาบอกกับ เอฟ ซี ว่าไม่มีเงิน แล้วก็บอกว่าสร้างบ้านไม่เสร็จ แต่มีเงินเข้าบัญชี มีเงินเข้าบัญชีทีละแสนสองแสน ไม่รู้เงินอะไร อืม นี่ อันนี้ผมฝันเห็นนะ วันเกิด วันเกิดที่ผ่านมาก็มี ก็มีคนโอนเงินเข้าไปบัญชีเขาอีก มีคนโอนเงินเข้าบัญชีสองแสน บอกว่าไม่มีเงินได้ไงวะ บ่อยมากเลยนะ <laughs> โอ้ ผมไม่รู้ว่า เอฟ ซี เอฟ ซี เขาโอนให้ หรือใครโอนให้ หรือยังไงผมไม่รู้ จริงๆแล้วยอดเงินที่โอนเข้าไปเนี่ย ผมบอกว่าสร้างบ้านอีกหลังหนึ่งยังได้เลย ผมบอกเลยนะ สร้างบ้านอีกหลังหนึ่งยังได้เลย แต่ได้ยินเขาบอกว่าไม่มีเงิน ไม่มีเงิน
ดูนะคะ นี่คือคนมันไม่สำนึก เขายอมให้อภัยถ้าเขาไม่ยอมดีลด้วย มึงติดคุก มึงติดคุกมึงก็รู้อยู่ ออกมานั่งเสือก ที่ผมฝันเอานะ ผมนั่นผมนี่เอานะ มีเงินมาจากไหนวะ เสือกเคี้ยอะไรกับเขา ไหนบอกต่างคนต่างอยู่โตๆกันแล้วไม่ต้องพึ่งพาอาศัยกัน แต่คุณยังต้องพึ่งพาอาศัยการด่า การแซะ การไปถึงเขา เพื่อที่จะได้มียอดวิว มีคนดูได้เงิน ไม่ได้สำนึกอะไรเลย วันที่ ยี่สิบห้า ถ้าคุณเดินไปที่ศาล เข้าไปในห้อง แล้วคุณจะรู้ว่ามันไม่จบ เพราะคุณไม่รู้จักหยุด คุณไม่สำนึก เงินเขาใครจะให้วันเกิดเขาอะไรยังไง คุณไปเสือกอะไรด้วยไหนบอกต่างคนต่างอยู่ เขาให้อภัยคุณเขายอมดีลด้วยเนี่ย คุณได้ประโยชน์ คุณได้ประโยชน์จากการที่เขายอมให้ แล้วคุณมาทำเหี้ยๆแบบนี้เหรอ คลิปนี้วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาศาลต้องได้ดูได้ฟัง ศาลต้องได้ดูได้ฟังแน่นอน เพื่อที่จะให้เห็นว่าไม่ควรจะดีลอะไรกับคนคนนี้ เพราะเขาทำเพื่อประโยชน์ตัวเอง พอพ้นห้องนี้ไปก็ไม่รักษาคำพูดอะไรเลย แทนที่จะต่างคนต่างอยู่ ด่าของเก่าโละไป กูค่อยด่าของใหม่ หมิ่นของใหม่ แซะของใหม่ เชื่อไปสิอีก้อยน่ะ มึงเชื่ออีก้อยไปไม่เชื่อกูเดี๋ยวกูจะเอามึงเข้าคุกให้ดู ส่วนอย่างน้อยมึงโดนแน่ เดี๋ยวมีภาษีอีก เดี๋ยวมีภาษีอีกอ๋อแล้วก็ฝากถึงอีก้อยนะคะ เวลาคอมเมนต์อะไรอย่ามั่นหน้ามั่นโหนกมากนักนะอีดอก โอ้โห ใครๆก็อยากจะเห็นไอ้ไหล ไอ้หน้าไหลติดคุกสมใจเห็นไหมหน้าไหลออกมาปลอดภัย ไอ้ไหลหน้าไหลของมึงเนี่ยที่มันออกมาปลอดภัยเป็นเพราะความเมตตาของสาวิตรีนะ ไม่ได้ออกมาเพราะชนะคดีเพราะอะไรเลย เพราะความเมตตาของสาวิตรี มึงก็รู้อยู่เพราะฉะนั้นหุบปากบ้างอีก้อย แล้วดูปากลูกมึงอย่างนี้ ปากแม่มันอย่างนั้นเนี่ยนะนะ กูบอกเลย จิงกะเบลในคุกแน่นอนค่ะ คลิปนี้เห็นชัดเจนว่าเขาไม่สำนึกเลยในสิ่งที่เขาทำไป ถ้าไม่สำนึกอย่างนี้วันที่ ยี่สิบห้า จะทำขันห้าไปกราบตีนขอเข้ามาทำหอกหักสักกระเบืออะไรคะ จริงไหม คุณไม่ได้สำนึกเลยแต่คุณทำเพื่อประโยชน์ของคุณที่จะไม่ติดคุกเท่านั้น อันนี้เป็นอะไรที่ทุเรศมาก คนแบบนี้ไม่ควรจะมีความเมตตาให้ ศาลไม่ควรจะเมตตาแล้ว สาวิตรีไม่ควรจะเมตตาแล้วค่ะ